สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับอันนี้เป็นงานนะครับที่คุณครูจะให้ทุกคนทำนะครับ ก็คือเป็นการแนะนำตัวเองนะครับ ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า introduce yourself อ่ะออกเสียงพร้อมกันครับ introduce yourself มาดูครับว่างานนี้ต้องทำยังไงนะครับ ก็คือสิ่งที่ต้องพูดนะครับสคริปต์จะเป็นอย่างนี้ก็คือว่าต้องพูดว่า "Hi there, my name is" แล้วก็ใส่ชื่อตัวเองเข้าไปนะครับ ต่อจากนั้น I am ใส่อายุเข้าไป years old, I come from แล้วก็ใส่อำเภอใส่จังหวัดนะครับ I am a student at แล้วก็ใส่ชื่อโรงเรียนเข้าไป I like แล้วก็บอกงานอดิเรกของเรา and my favorite is ก็คือวิชาที่เราชอบก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ in my free time I enjoy แล้วก็ใส่สิ่งที่เราชอบทำเข้าไป I have แล้วก็ใส่จำนวนคนที่อยู่ในสมาชิกในบ้านเข้าไป เช่น I have three members in my family. ต่อไปครับ My favorite food is แล้วก็ใส่อาหารที่ชอบเข้าไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็บอกว่า "Nice to meet you. Thank you for listening." อ่ะเรามาดูว่ายกตัวอย่างจะยังไงนะครับ ฟังชัดๆนะครับ ออกเสียงให้ถูกโอเคไหมให้นักเรียนทุกคนที่ออกเสียงให้ถูกนะครับ ออกเสียงตามอาจารย์ชัดๆนะครับอ่ะจะมาดูตัวอย่างเป็นอย่างนี้ครับ ตัวอย่างว่า "Hi there, my name is Hugo. I am 21 years old. I come from ธาตุพนม นครพนม I am a student at ธาตุพนม College. I like playing football and my favorite subject is English subject. In my free time, I enjoy playing game. I have three members in my family. My favorite food is pizza. Nice to meet you. Thank you for listening." เป็นยังไงบ้างครับ ให้ได้ประมาณนี้นะ เราพยายามจับจังหวะให้ถูกว่าอาจารย์พูดยังไง โอเคไหมออกเสียงให้ถูกนะครับ ตัว T ตัว S ตัว D นะครับ ing ตัว th ถ้าตัวไหนฟังไม่ทัน ให้หยุดนะครับ แล้วก็กลับไปฟังใหม่ โอเคไหมแล้วสิ่งที่เราต้องทำคือต้องทำยังไงบ้างดูนี่ครับ อาจารย์จะให้ทุกคนแบ่งกลุ่มเป็นอย่างน้อย 5 คนนะครับ หรือว่าเอาตามจำนวนที่เรามี ถ้ามันไม่ถึงก็แบ่ง 2 แบ่ง 3 ก็ว่าไป เราช่วยกันทำนะครับ ช่วยกัน create นะครับทำวิดีโอแนะนำตัวเอง 1-2 นาที จะทำผ่าน TikTok หรือ Facebook หรืออะไรก็ได้ แล้วทำเนี่ยก็สามารถโพสต์ โพสต์เสร็จปุ๊บส่งลิงก์ให้อาจารย์ได้ หรือถ้าไม่อยากโพสต์ก็สามารถส่งเข้าไลน์ส่วนตัวอาจารย์ก็ได้นะครับ 1 คนต่อ 1 วิดีโอ แต่ให้ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ ให้ช่วยกันคิดช่วยกันทำแล้วก็ความคิดแปลกๆ ความคิดสร้างสรรค์ได้หมด เอาแบบตลกตลกก็ได้ โอเคไหม ก็คือต้องส่งหลังจากคาบนี้นะครับ ก็คือส่งในคาบนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครส่งหลังจากวันนี้หลังจากที่อาจารย์บอกวันนี้ก็คืออาจารย์จะให้แค่ครึ่งคะแนนนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครส่งในคาบเนี่ยอาจารย์จะให้เต็มคะแนนโอเคไหมครับยังไงก็อย่าลืมส่งกันนะ รีบๆทำนะ